Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World the Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วในเช้าวันจันทร์นี้นะผมนะจริงก็ไม่เช้าเท่าไหร่สายจะจัดแล้วป๊อป <laughs> ก็กูเพิ่งตื่นยังไงล่ะแต่ว่าก็โอเคอยู่นะผมเมื่อวานตอนกลางคืนผมไม่ได้มีเวลาตีลีกเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าเช้านี้จะเป็นเช่นไรนะแต่ผมคิดว่าคงหล่นจัดๆแหละก็เมื่อวานนี้ผมอยู่อันดับที่ประมาณสักยี่สิบกว่าหรือเปล่านะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> แต่ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะอยู่ rank ทองนะแต่ว่าก็ทำใจได้อยู่อย่างน้อยๆก็อยู่อันดับต้นๆเดี๋ยวค่อยไปตีไร่เอานะผมสำหรับใครที่กำลังตีฟันฝ่าลีกนะผมวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะที่เราจะได้รับเจ้าอ่าไมโรดอนนะผมจำชื่อทำไม่ได้ <laughs> เออก็อ่ะมาสรุปผลลีกของผมก่อนดีฝ่านะผม แดงทองจริงด้วยทุกคนผมก็อยู่ rank Predator อันดับที่สี่นะผมมีแต้มอยู่แปดร้อยเจ็ดสิบแก้วนะผู้นำสูงสุดมีแต้มอยู่เก้าร้อยสิบหกนะผมทีเดียว <laughs> ขอฉันติไม่ทีเดียวไว้ต้องสองทีนะถึงจะได้นะผมเก้าร้อยสิบหกแต่ว่าช่วงเวลานี้ผมจะยังไม่ตีก็แล้วกันเหลืออีกสิบชั่วโมงนะผมเหลือเวลาแย่ๆมึงก็อย่างนี้อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวอดแดกอีกอะตามระเบียบนะผมนะก็วันนี้ก็ยังมีแพ็คมากมายเลยนะเพราะว่าผมอยากจะเข้าไปตีอ่า Clash of Titan นะผมขาดอีกแค่สี่แต้มเองทุกคนนั่นกับการได้เจ้าตัวใหม่ตัวนี้ไปนะผม Plesiosuchus นะผม <laughs> จริงก็อยากได้ตัวใหม่โยแล้วก็อยากได้แบงค์ห้าร้อยนะผมซึ่งช่วงนี้นี่สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นี่ก็เรียกว่าหายากจะจัดเลยนะสำหรับ แบงค์เขียวนะผมแล้วก็แบงค์เขียวก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในเกมนี้นะผมอ่ะมาเล่นอะไรที่มันง่ายๆสบายๆสไตล์เราก่อนดีกว่านะผมจะตีอ่าเป็น Ember Event ก่อนดีกว่านะผมมา โอ้โหจะแข่งไปไหนพวกคุณลุนช่องตายแล้วแล้วคุณจะเหลือตัวไว้ตีรีกหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรนะดวลกันหน่อยแล้วกันผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เราต้องมีน้ำสักตัวหนึ่งว่ะ เออสามพันเลยนะแต่ว่าไม่ต้องเก่งมากก็ได้ผมเชื่ออ่าไม่ต้องเก่งมากก็ได้ทุกคน <laughs> ไม่ต้องเก่งมากเนี่ยจะขยี้แล้วอ่ะให้ยับไปเลยว่ะแล้วก็เราต้องมีเนื้อสักตัวหนึ่งนะผมเนื้อนี้ผมเอาเป็นอ่าอินโดมินัสเล็กเจ้าเดิมไปเฮ้ยเราใส่ skill ได้ด้วยเหรอ อย่างงี้โอ้โหผมเอาไปสุดจัดกันไปว่ะทุกคนผมว่าไม่ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้เพราะใส่ skill ได้นะผมอ่าเราเอา พืชไปสักตัวหนึ่งแต่ว่า อ่าก็ต้องรับ damage ได้นะอืมพืชไปสักตัวหนึ่งก็เอาเป็นเจ้าตัวนี้ก็แล้วกันอ่าพืชไปหนึ่งตัวนะแล้วก็เอ่อน้ำไปหนึ่งตัวอืมแล้วก็เอาเนื้อไปหนึ่งตัวคิดอยู่นะผมจะเอาพันเก้าเอาเอาพันเก้าไปตัวตะกี้มันก็พันเก้า <laughs> ตัวตะกี้ก็พันเก้าเหมือนกันอะสามสิบสามโอเคแล้วก็มี skill skill นี้ผมจะเอาเป็นเอาลดเลือดมันก็แล้วกันมันง่ายดีนะผมโอเคถ้าเลือดมันไม่เยอะเราก็ล้มมันไม่ยากเท่าไหร่นะผมมาลุยกันสองล้านห้าเลยเหรอ เยอะไปไหมเนี่ยกับเอมเบอร์เนี่ยมา อื้อหือมีเก้าร้อยเก้าสิบแปดอะไรก็แข็งแกร่งจัดๆ <laughs> ลดเลือดเข้าไปฝากรอยแผลไว้ก่อนเพลาโลดอนเจนสองให้มันรู้จักอาการเจ็บจุกซะมั่งนี่เหลือแปดร้อยสิบสามเท่านั้น ดูดิโอ้โหมันแกล้งกันจะจัดอ่ะมาเปลี่ยนตัวชัวร์อยู่แล้วนะผม <laughs> มีแค่เจ็ดร้อยจะทำอะไรฉันได้ ป้องกันหนึ่งเหลือไว้หนึ่งด้วยเป็นไง <laughs> เรียกว่าโอ้โหมาเหนือเหนือจะจัดเอานะแกจะทำอะไรฉันได้เต็มที่แกก็น่าเห็นไหมเกรงใจดิเชื่อเลยว่าเกรงใจเออเก็บ stack ให้หมดเลยนะผมเพราะว่าเราใช้แค่นี้ใช้แค่ต้ามเดียวก็พอ <laughs> ไว้ข่มขวัญคู่ต่อสู้ยังไงล่ะ <laughs> ป่านนี้นกก็กลัวแล้วแกเองก็ยังกลัวฉันเลยป้องกันหนึ่งสองสามสี่ห้าก็พอนะผมนะเหลือสาม เอ้ยป้องกันหนึ่งมีเจ็ดสินะ <laughs> แค่เจ็ดทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้วฉันจะบอกให้ โจมตีเจ็ดโอ้โห ลาก่อยจิแกนโนโตซอรัส <laughs> แต่แกโจมตีฉันได้แค่นี้แล้วก็แกคิดผิดแล้ว ฉันนี่ความเก่งกาจมันมี แล้วก็จะลดเลือดแกอีกนี่นะออกมาเพื่อลดเลือดโดยเฉพาะนี่ลดไปอีกนะผมมันไม่ลดตัวเดียวทุกคนมันลดสามตัวเลย <laughs> แล้วก็โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสบายนะผมอ่าหกร้อยนี่เราป้องกันหน่อยไหมผมว่าไม่ป้องกันดีกว่า เพราะว่าไม่หวั่นแม้วันมามากอยู่แล้ว <laughs> เพราะเลือดมันเหลือน้อยมากเพลาโลดอนเหลือแค่แปดร้อยเท่านั้นนะผมโอ้ยหกร้อยเองหกร้อยเก้าสิบเอ็ดเพราะเลือดมันลดลงไปอีกอ่าแต่อาจจะเพิ่มขึ้นนะถ้าเราตายนะผมเพราะว่าไม่รู้ skill คงทนหรือเปล่า ไม่โจมตี แหลวแหลม แหลวแหลมอย่างนี้อ่าป้องกันหนึ่งสองสามสี่สี่ สี่ก็ไม่น่าพอนะป้องกันห้าดีกว่า อ่าแน่มีแค่หกเท่านั้นนะผม <laughs> ยิ่งทำอะไรฉันไม่ได้เข้าไปใหญ่พวกแกเลือดเลือดต้องหมดไปโอเคโจมตีเราไปแล้วนะผมเอ้ยทำได้แค่นี้เองเหรอ <laughs> เสร็จโกในงานนี้เอ่อต้องลดเลือดไปอีกไหมผมเอาตัวสุดท้ายไปดีกว่ามั้งเอาตัวสุดท้ายไปดีกว่าโอเคเพราะว่าได้ได้เปลี่ยนทีเดียวไงลดเลือดเข้าไปอีก <laughs> เรียกว่าแกล้งจัดจัดโอเคตัวสุดท้ายเลือดแทบไม่เหลือเลยนะโจมตีหนึ่งนะผมแล้วเราต้องป้องกันไหมอุ้ยมันมีหกร้อยนะ หกร้อยป้องกันหนึ่งกันแล้วกันนะอ่ะเด้ <laughs> ถือว่าไม่หยามเกียรติศักดิ์ศรีกันนี่นะป้องกันหนึ่งนะผมเอาไว้ใช้ไม่ตายไงโอ้โห อุ้ยมันเกือบทำร้ายเราได้เหมือนกันนะตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะผมอ่าไซไรโนซอรัสนะผมไซไรโนซอรัสอืมโอเค เสร็จโจร <laughs> ส่งเอมเบอร์ที่แกมีมาให้ฉันอยู่ใน กระโจนใส่มันไม่นะจัดการมันไปเรียบร้อยเสร็จโก คิดว่าจะสู้เราได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ อ่าก็ผ่านไปด้วยดีนะผมกับศึกเอมเบอร์พิฆาตสังหาร <laughs> โอเคหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าโอ้ย เกิดจัดจัดช่วงนี้ผมก็รออ่าแพ็คเอมเบอร์นะผมคือแพ็คพิเศษอะไม่รู้มาขายหรือยังอ่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะผมวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยแพ็ค เจ ดับเบิลยู ที่ลดราคาก็ไม่มานะผม <laughs> เรียกว่าเหงาก่อยเลยทีเดียวอ่ะอย่าลืมเข้ามาซื้อกันนะสำหรับอาเซไรโนซอรัสนะผมหรือเรียกว่าเซไรโนซอรัสก็ได้แล้วแต่คนเรียกถนัดนะผมเพราะว่าถูกผิดกันก็ไม่ได้ว่ากันนะผมเพราะว่าสำหรับคนที่ชอบไดโนเสาร์แต่ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงเหมือนพี่ป๊อปก็เล่นได้นะผม ขอให้เรียกลักษณะมันก็พอ <laughs> เออให้รู้อ่ะตัวนี้เป็นตัวหุ้มเกาะใช่ไหมอ่าแล้วก็หูจะแหลมหน่อยแล้วกันนะเรียกเรียกหูแหลมกันเลย <laughs> ก็หูเป็นหนามเห็นไหมสองข้างนะผมนั่นก็เป็นตัวหุ้มเกาะที่หางไม่ตุ้มนะผมเอามาลุยอย่างอื่นกันต่อดีกว่านะครับผมเพราะว่ารีกก็ไม่ได้ตีอยู่แล้ว <laughs> เอาไว้ตีเย็นๆนะผมโอเคผมคิดว่าผมสู้ได้ไงมาเล่นบอสกันหน่อยดีกว่าทุกคน <laughs> เรียกว่าเล่นเรื่อยเปื่อยไปตามใจเราไปเออเอาตัวนี้ ตัวนี้อ่าโอเคถือว่าไม่เอาเปรียบกันนะผมอ่าเราต้องเอาตัวไปเก็บ stack ก่อนมา ไม่จำเป็นสู้ได้หมดแหละสองตัวก็พอ อย่าไปรังแกเขาเยอะเชื่อดิ <laughs> มามาวัดกัน ระหว่างเจกนอสสามสิบสองกับเจกนอสสามสิบสองของใครจะเจ๋วแน่กว่ากันเก็บ stack เอาไว้ <laughs> เรียกว่าเก็บ stack เอาไว้เอาเด้เก็บเอาไว้ที่ skill ของเรานะผมทุกอย่างจะตัดสินที่ skill ของเรา โจมตีสองโอ้โหตัดสินใจได้ดีมากน้องรักอือหือ แล้วแรม <laughs> แล้วก็ใส่เข้าไปอ่าตาหน้าคงได้แล้วนะผมอ่าเก็บ stack ไว้หนึ่งกันแล้วกันโอเคไม่จำเป็นต้องป้องกันทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวแกมีแค่สี่สิบเท่านั้น <laughs> ฉันมีแปดสิบแล้ว อ้าวอย่างนี้ก็สวยโลนนี่ครับโอเค <laughs> เต็มร้อยแล้ว มึงตายโอเค คำลาม <laughs> โอเคมีพันสามแล้วนะผมเราโจมตีเรามีแปดพันนะอ่าโจมตีหนึ่งสอง สาม ก็น่าจะ มันป้องกันหรือเปล่าไม่ไม่ไม่รู้อะโจแม่งหมดเลย <laughs> มึงตายรู้แค่นี้แหละนี่ แปดพันเก้า เรียบร้อยสงสัยคงไม่ต้องถึงมือโอเมก้าศูนย์เก้าแล้วดูจากทรงนะผมดูจากทรงยังแบดเหลือเกิน <laughs> อ่ะมา โจมตีสี่ยังล้มผมไม่ได้แน่ๆนะผมเอ้ยมันใส่ skill เหมือนกันว่าไม่ธรรมดานะต้องเอาจริงกันซะหน่อยใช่ไหม <laughs> ต่างคนต่างต้องเอาจริงกันซะหน่อยเอ้ยโจมตีสองผมอยู่ได้สบายนี่อย่างเงี้ย ไม่เจ็บไม่จุกเลยทีเดียวขึ้นมาอีกแหม <laughs> อ่าอย่างนี้ก็ bye bye สิครับ ให้มันรู้กันไปว่าเจอกันนอนเรามันของจริง นี่นะ เรียบร้อย สี่พันหนึ่ง นะผม โอ้โห ชนะง่ายจัดจัด <laughs> ยิ่งเล่นก็ยิ่งสบายอ่ะ อ่ะก็รับ Ember ไปอีกแล้วนะสำหรับ Small Ember นะผม โอ้โห หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โอ้โห โอ้โห มีสองแสนแล้วทุกคน <laughs> เออสามร้อยยี่สิบห้านะผม เออซึม อ่ะ จริงๆที่ผมตั้งใจเข้ามาในช่วงเวลาเนี้ย ผมไม่ได้ตั้งใจมาตีเอา Ember นะผม เพราะว่า อ่า เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไงทุกคน อันนี้แหละคือของจริงและของแท้แล้วก็แน่นอนนะผม ของแท้ ของแท้ <laughs> Battle Stage แปดสิบเก้านะผมนะ ข้างในก็จะลุ้นรับการ์ดวิบวับมากมายเลยนะผมไดโนไอไครัสนะผม อ่าอาแคนโทเซกาอ่า แล้วก็ อ่า อะไรอะอาแคนโตซอรัส <laughs> คาราโตอาแคนโตอะไรอะแล้วก็อ่าซิมูเรกนะผม แล้วก็ยังไทแลนนัสนะ อ่า เรียกเป็นตัวที่เราปลดล็อกหมดแล้วนะสำหรับ อ่า แต่ก็ได้ฟรีก็ดีทั้งนั้นน่ะ ใบที่สองก็เป็นการ์ดทองนะผมมา อารัมพบทมานานแล้ว มาบวกกันหน่อยดีฝ่าทุกคน อ่า โอ้โห ไม่ยากเลยเชื่อดิ จากการที่เห็นทรงแล้วนะผม อ่า เราต้องมีตัวพระเอกตลอดกาลของเรา แล้วก็กลับไปนะผม อ่า พอมันเปลี่ยนมาใช่ไหม เราจะใช้น้ำจัดการ เราจะจัดการมันให้อยู่หมัด เราจะไม่ให้มันหนีรอดพ้นจากน้ำมือเราไปได้ โอเค แล้วเราก็ต้องมีเนื้อสักตัวหนึ่ง สามพันสามก็สามพันแปด อ่า เอา damage ไปไม่ต้องเยอะ ก็ ก็ได้นะ ก็น่าจะอยู่แล้วล่ะ มา ลุยกันดีกว่านะผม ถ้ามันไม่เปลี่ยนตัวมาแล้วก็สู้ได้ เรามีคอมปี้ยังไงล่ะ <laughs> มาเลย ยูเนียไครัส เอ่อ ชิคัส เอ่อ อะไรสักอย่าง <laughs> เออ อ่ะ นี่ เก็บ stack เอาไว้นะผม <laughs> แกตัวเดียวจะทำอะไรฉันได้ ขนาดมาเป็นฝูงยังต้องยอมจำนน โอเค โดนเขาให้แล้วยอมจำนน <laughs> เรียกว่ายอมยอมจำนนจะจัดโดนไปแล้วนะผม เออ เดาป้องกันสองสิครับเนี่ย ต้องถ่วงเวลาจนฝ่ามันจะเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ไม่สนอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ซวกให้หมด เออแน่เปลี่ยนจริงๆด้วย <laughs> ออกมาแล้วสินะ เอ้ย เรียกว่า safe จัดๆเลยฝั่งมัน โอเค safe ไม่ safe ยังไงไม่รู้แต่ว่า stack ผมเต็มแล้วนะผม เตรียมตัวได้เลย เดี๋ยวฉันจะจัดการชำระแค้นแก ที่แกฆ่าลูกน้องคอมปี้ฉันไปหนึ่งตัว โดนดิครับ เอื้อ เฮ้ยตะกี้มันเหลือ stack เท่าไหร่อ่ะ ผมไม่ได้มองลงมา ชิบหายแล้ว เหลือเท่าไหร่ก็ช่าง เดี๋ยวเราโจมตีเผื่อก็ได้ หนึ่ง สอง สาม เผื่อไปเลย stack เรามันเยอะจริงๆนั่นเหลือหนึ่งจริงๆด้วย เหมือนเห็นแวบๆนี่แน่ ตายไป ฟ้าร้องแป๊บๆ ใส่หมวกแก๊ปมาเดินต๊อกแต๊ก <laughs> มาเลย โอ้โห อันนี้ก็ใส่ใส่หมวกมาเลยทีเดียว มาเลยเจ้าหงอนไก่ โจมตีสาม ตายดิครับอย่างงี้ เออ จะไปทนอยู่ได้ยังไงแล้ว <laughs> คอมปี้ที่ไม่เพิ่มตัว บ้าที่สุดเลยจริงๆมาเปลี่ยนตัว มันเหลือหนึ่งใช่ไหมโจมตีหนึ่งโจมตีสอง ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วสองเอ่อสาม สามล้มได้นะแต่ว่าต้องสี่นะอ่ะเก็บไว้คอปปี้หมดเลยนะผมอ้ายชิบหายแล้ว <laughs> เออ ก็ผมกลัวว่ามันเก็บไว้ตัวหลังไงอุ้ยถ้ามันเก็บไว้ตัวหลังมันก็ล้มเราไม่ได้นะมีแค่สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดเองชิบหายแล้วป้องกันสามนี่ป่ะอ้าวเฮ้ยรอด <laughs> โอเคโอเคถ้ารอดอย่างนี้มึงตายอย่าอยู่เลย จัดการมัน โบเซราโตซอรัสจริงๆผมพลาดแล้วเนี่ยมีสิทธิ์แพ้สูงแต่ว่า <laughs> ดวงมันดีฟ้อยโอเค แข่งกันได้ทุกเรื่องครับผมยกเว้นเรื่องดวงอย่างเดียว <laughs> อ่ะกับเกมนี้ไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งที่สุดก็ได้นะผมเพราะว่าดวงก็เป็นสิ่งสำคัญนะผมก็แสดงให้เห็นแล้วนะผมได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบ ดี เอ็น เอ แล้วก็การ Battle Stage แปดสิบเก้าว้าวปัด โอ้โหเห็นปากชัดเจนรู้เลยว่าตัวอะไรรู้ทั้งคู่เลยอันนี้อิชิตันอันนั้นยูไทแลนนัท <laughs> รู้หมดเลยอิชิตันนะครับผมแล้วก็ยูไทแรนนัท ส่วนหกร้อยห้าสิบเจ๋วแจมโอ้โห ได้ เจ ดับเบิลยู จุกๆเลยก็ <laughs> อ่ะก็เช้านี้ก็อย่าลืมเปิดขึ้นมาเพื่อรับการ์ดกิจกรรมกันด้วยนะผมวันนี้เราก็จะได้อ่าเจ้าตัวไฮบริดนะสำหรับใครที่ login เข้ามานะก็จะได้อ่าเมกะลอง <laughs> เออตัวไฮบริดสีอ่า rare super rare นะผมผมเรียกเมกะลองเมกะลองมันชื่อมาเมกะลองหรือเปล่าเมอะไรเมเทลองเออแล้วก็อ่ารับอ่า Ember อีกหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันบาทถ้าผมจำไม่ผิดนะผมสำหรับการ login นะแล้วก็ตรงนี้อย่าลืมเข้ามานะผม แน่ก็ ไฮบริดโชพาว <laughs> ไฮบริดมืดโชพาวอะไรมึงอะก็จะลุ้นรับการ์ดไฮบริดอีกมากมายนะผมมาเรามาลุ้นกันดีกว่าไฮบริดที่ผมอยากได้ก็คือไฮบริด rare ที่เรายังไม่มีนั่นแหละเรื่องของเรื่องมีแค่นี้แหละแล้วก็รับแบงค์เขียวกันไปด้วยนะผมจำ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  อ่าได้แล้วนะผมสำหรับการ์ดไฮบริดคอลเลกชันนะปัด อ้า เจ็บจุกขอเป็นอ่า อ่าทาเจปาโลเซพารัส <laughs> มันชื่อทาเจปาโลเซพารัสที่ไหนล่ะ เออซัมเออซัมเออซัมอ่า เพอร์ชีสลาทอปอ่ามีแล้วนะผมแต่ว่าได้ฟรีก็ดีโอเค รามอีกสามร้อยเก้าสิบนะผมอ่ะอย่าลืมมาเปิดการ์ดกันบ่อยๆอย่างนี้เพื่อลุ้นรับแต้ม เจ ดับเบิลยู ด้วยนะผมอ่าก็เป็นห่วงทุกคนแหละอยากให้ทุกคนมีไดโนเสาร์ดีๆเก่งๆนะผม เจ ดับเบิลยู ก็สามารถเอาไปแลกไดโนเสาร์เก่งๆได้มากมายเลยนะผมอ่ะวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาก่อนนะผมเพราะว่าก็เล่นไปหลายแพ็คแล้วเราก็ต้องขอตัวไปปกป้องลีกด้วยถ้าเขินขืนนิ่งนอนใจต่อไปนี่อดแดกแน่นอนนะผม สำหรับเจ้าไมโลดอนนะอ่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะสำหรับใครที่ตีลีกอยู่ฟันฝ่ามาก็หลายวันแล้วนะผมก็ขอให้ได้เจ้าการ์ดใบนี้ไปอยู่ rank Dominator เป็นผู้เล่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นทั้งหมดนะผมอ่ะไปจริงละก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะ ซี อี โอ เกมทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> บัตเตอร์ไฟ